พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ที่ปวงชนชาวไทยรำลึก และสถิตไว้ในดวงใจตราบนิรันดร์ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ วันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ตลอดรัชสมัยกว่า เจ็ดสิบ ปี แห่งการครองสิริราชสมบัติ ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและพระสติปัญญา บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อพัฒนาประเทศและคุณภาพชีวิตของพสกนิกร ก่อกำเนิดโครงการพระราชดำริกว่า สี่พันแปดร้อย โครงการ เพื่อบรรเทาและแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน สามารถอำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ครอบคลุมในทุกด้าน พระราชกรณียกิจทั้งปวงที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญล้วนเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีกินดี พระปรีชาญาณและพระอัจฉริยภาพเป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและนานาประเทศ ทั่วโลกต่างยกย่องสดุดีเทิดพระเกียรติคุณ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้ รัฐบาลได้กำหนดให้วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม เป็นวันชาติ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม และเป็นวันพ่อแห่งชาติ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ข้าพเจ้ามีความปิติชื่นชมอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งหลาย มีไมตรีจิตพร่ำพร้อมกัน มาให้พรวันเกิด ขอขอบพระทัยและขอบใจในคำอวยพร อันเปี่ยมด้วยความมุ่งดี มุ่งเจริญ โดยประการต่างๆ
ด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันงดงามเปี่ยมด้วยพระราชกตัญญูตาต่อสมเด็จพระบรมชนกนาถ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมกำหนดให้วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติต่อไป ยังความปลื้มปิติโสมนัสแก่ปวงชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่งวันที่ ห้า ธันวาคม จึงเป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งต่อประชาชนชาวไทย ด้วยพระบารมีปกเกล้าตราบนิรันดร์
ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะ องค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมี จักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหา ราชินี ยามแผ่นดินเป็นไป พระทรงนำเมืองไทยฟันฝ่า เป็นมิ่งขวัญประชาพระราชาแห่งจักรีวงศ์ ทรงลำบากตรากตรำนำประเทศให้ทำรง พระบารมีสูงส่งทุกพระองค์ปกเกล้าชาวไทย เท พระบารมียิ่งใหญ่ เท บุญของชาวไทย น้ำพระทัยกว้างใหญ่ ดุจสายธารา ทรงภูมิปัญญารู้คุณค่าแห่งวารี ดำริชนประทานพลิกแดนกันดานเปลี่ยนสี แผ่นดินเขียวขจี พืชผลอุดมสมบูรณ์ เฮ เอ่ยพระบารมียิ่งใหญ่ เฮ เอ่ยพ่อหลวงของปวงชาวไทย พระบารมียิ่งใหญ่ พ่อหลวงของปวงชาวไทย ทรงนำชีวิต เศรษฐกิจ พอ เพียง หล่อเลี้ยงกสิกรรม ด้วยดินดำน้ำชุ่ม ทรงประทานฝนหลวงดับแล้งแผ่นดินร้อนรุ่ม ในน้ำลุ่มแหล่งปลา ในนาล้วนมี ค่า ในน้ำลุ่มแหล่งปลา ในนาล้วนมีค่า พ่อหลวงของปวงไทยพระองค์สถิตในใจประชา ทั่วแคว้นแดนไทยเหนือกลางอีสานใต้ดำรงสืบมา พ่อหลวงของปวงไทยพระองค์สถิตในใจประชา ทั่วแคว้นแดนไทยเหนือกลางอีสานใต้ดำรงสืบมา ข้าภูมิใจ ได้อยู่รับใช้พระยุคลบาทแห่งพ่อ เอ๋ย แห่งพ่อ พ่อ ของ แผ่นดิน